ครับเดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งงัวลูกผสมบรามันนะครับ งัวอายุประมาณ7 เดือนนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 26,500 บาทนะครับพี่น้อง 26,500 เป็นงัวลูกผสมบรามันนะครับ นี่นะครับเป็นลูกผสมบรามันที่ตลาดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง เป็นงัวตัวเมียนะครับพี่น้อง เป็นงัวตัวเมียนะครับ ครับนี่เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เจ้าของงัวเพิ่นนะครับ มาจากบ้านใดครับเนี่ย
น่าจะเสริม
ครับอำเภอนะครับ
เชียงยืน
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง ขอเบอร์โทรเจ้าของงัวไว้นะครับ ครับถ้าผู้ใดสนใจงัวตัวนี้นะครับตั้งราคาไว้ 26,500 นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี่นะครับ 098 913 2661 นะครับชื่อคุณชาตินะครับมาจากอำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะครับ ครับขอทวนเบอร์โทรนะครับ 098 913 2661 นะครับคุณชาตินะครับเชียงยืนมหาสารคาม ตั้งราคาไว้ 26,500 นะครับเป็นงัวลูกผสมบรามันนะครับอายุประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องเป็นงัวตัวเมียนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ นี่นะครับตัวสีแดงหน่อยๆตัวนี้ตั้งราคาไว้ 22,000 นะครับพี่น้อง 22,000 นะครับ นี่นะครับอายุประมาณ6-7 เดือนนะครับพี่น้องราคา 22,000 ราคา 22,000 นะครับ นะครับงัวตัวน้อยๆสีแดงนี่นะครับเบอร์โทรเบอร์
065
065
0303
0303
923
923ชื่อว่าอีหยังครับ
นี่จ้ะ
คุณล่านี่จากอำเภอชื่นชมบ่ครับชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับถ้าผู้ใดสนใจงัวตัวน้อยๆสีแดงนี่ราคา 22,000 นะครับพี่น้อง ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่เฮาให้ไว้เมื่อกี้นะครับ นะครับขอทวนเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง
065
065
0303
0303
923
923 คุณรานี่นะครับจากอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับที่ ตลาดบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
ขายแล้ว